รออร่อยก็สาวอุ แกงขนุนแกงขนุนสูตรเหนือ เยอะแยะนะในหม้อนะ
นี่เอาพวกมันน่ะ
เราจะแกงขนุนกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นสูตรของขวัญเองไม่รู้ว่าใครจะทำเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็จะไม่เอาพริกมาคั่วกับกระดูกเนาะ แต่ว่าของขวัญจะเอาพริกมาคั่วกับกระดูกก่อน บางคนเขาก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ ทุกคนตั้งน้ำให้เดือดเอากระดูกหมูใส่ พอน้ำเดือดเสร็จก็ เอา เอากระดูกหมูใส่เลย แล้วก็ต้มกระดูกหมูแล้วก็ใส่น้ำพริกทีหลังนะคะ แต่ของเรา เราจะคั่วน้ำพริกกับกระดูกหมูให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ กระดูกหมูจ้า หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไป หอมแล้ว หอมแล้ว ขนาดสูตรเขา นี่ค่ะ พอเคี่ยวไปจนหอมแล้วเราก็เอาน้ำลง เอาน้ำใส่ได้ โอ้ย อร่อยแน่ อร่อยแน่ น้ำล้างครกนะคะทุกคน ก็เป็นน้ำล้างครกนี่แหละค่ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ก็ต้องใช้ขนุนกระป๋องนี่แหละค่ะบะหมี่เจ้ากับขนุนสดๆนี่นะ เปิดปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ กระป๋องหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แต่เราจะทำ กระป๋องหนึ่งจะได้ประมาณนี้นะคะ แต่เราจะทำสองกระป๋อง เรียบร้อยเจ้าขนุนสองกระป๋องเขาก็จะได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ เครื่องเคียงมันมีอย่างปลาล่ำ <coughs> มะเขือเทศนะคะใส่มีมะเขือเทศ บ้านขวัญห้องมะเขือส้ม อันนี้ อะไรอ่ะ ผักชีใบเลื่อย บ้านขวัญห้อง หอมป้อมเปอร์ อันนี้ ใบชะพู บ้านขวัญห้อง ห้องอย่างอ๋อ ผักแคแต่ละตีก็จะห้องเหมือนกันเนาะอย่างอีสานก็จะห้อง ผักอีเลิศเนี่ยเจ้า ไปเราไปดูว่าหน้ามันเดือดหรือยัง พอเดือดแล้วเราก็ปรุงรสนะคะ ใส่ชูรสตามใจชอบนะคะ ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่ผงนัวรสดีไปนิดนึง เมื่อกี้เราใส่เกลือกับปลาร้าไปแล้วนะคะ กับกะปิเรายังไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมดูก่อนว่ามันขาดอะไร น้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็เอาขนุนใส่ ปิดฝาไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวรอมันเดือดอีกทีนึงแล้วเราก็เอามะเขือเทศกับ พวกผักใส่ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่ผักแค
เอาคนนั้นโทรหาคนนั้น
ใส่ผักแค แล้วก็ใส่หอมป้อมเปอร์ นี่ แกงขนุนเราจะ สำเร็จแล้วนะคะทุกคน แกงขนุนเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้ค่ะ